รู้สึกว่าการเพิ่มไฟตรงนี้ทำให้เพิ่มมิติให้กับห้องมากขึ้นเนาะทุกคนจะเห็นไหมคะว่าตัดมาเนี่ยพอดำปุ๊บมันก็มาตัดเป็นสีขาวอย่างนี้เลย ไม่ค่อยดีเลยไม่อยากกลับไปซื้อ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมุกช่อง LittleMuke อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปประมาณเดือนกว่าเลยนะทุกคนวันนี้มุกกลับมาเปิดบ้าน Home Tour EP 2 โอเค ที่วันนี้มุกจะมาพูดถึงนะจะมีอยู่ประมาณ 3 จุดด้วยกันนะคะ ทุกคนจะมีส่วนจุดโซนนั่งเล่นที่มุกยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนที่ 2 เป็นจุดที่เตรียมอาหารห้องครัวแล้วก็โต๊ะทานข้าวนะคะ จุดสุดท้ายจะเป็นจุดในห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่มุกใช้ 3 จุดเนี่ย มุกจะใช้เป็นของ SB Built-in นะคะ ทุกคนเพราะว่าอยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ให้เลือกใช้มากมายไม่ว่าจะเป็น built-in หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็คือเลือกซื้อมาพร้อมกัน แล้วก็มา built-in ที่นี่ได้เลยนะคะ เหตุผลที่มุกเลือกใช้ SB Built-in นะคะ เป็นเพราะว่าเจ้านี้สามารถ built-in ให้มุกได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ประมาณ 1-1 เดือนครึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่งมุกอะเคยลองถามเจ้าอื่นๆแล้ว เขาจะใช้ระยะเวลาประมาณถึง 3 เดือนเลยนะคะทุกคน มุกก็เลยเลือกใช้ SB Built-in นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยที่จุดแรกนะคะ เป็นจุดโซนนั่งเล่นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้เลย เป็นส่วน ชุดโซนทีวีต่างๆ ก็จะมีตู้สูง มีตู้ข้างล่างนะคะ ตู้แรกของมุก ตรงนี้ที่อยู่หน้าบ้านสุดเลยเนี่ย จะเป็นกระจกสีชาดำนะคะ ที่มุกเลือกใช้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้จะเป็น high gloss สีดำนะคะ ดูมีความหรูหรานะคะ สีหลักๆที่มุกใช้ในบ้านเนี่ยจะเป็นสีดำทองนะคะ แต่ว่าจุดเนี้ยจะเป็นจุดเดียวที่จะเป็นสีดำกับสี pink gold แบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่า interior บอกว่าจุดเนี้ยเขาไม่มีสีทองค่ะ ก็เลือกใช้เป็นสีนี้ ซึ่งถือว่ายังคุมธีมเข้าธีมอยู่ไม่บอกก็คือไม่รู้นะคะ ยังถือว่าสวยงามอยู่ อันนี้จะเป็นแบบตู้กดแบบนี้นะคะ เราต้องกดเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยเปิด ซึ่งจริงๆมุกไม่ค่อยชอบพวกตู้กดแบบนี้เท่าไหร่นะ เพราะมีโอกาสเนี่ยเสียงดังกับมีโอกาสที่จะเสียง่ายนะคะ แต่ว่าเหมือนทาง interior เขาแนะนำไปอันนี้มานะคะ เพราะว่าตู้เปิดอย่างเงี้ยเขาไม่มีแบบอื่นแล้ว มีแต่แบบกดแบบเดียวนะคะ แล้วก็มาส่วนที่ตรงนี้จะเป็นตู้ชั้นวางข้างล่างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ soft close นะคะทุกคน อย่างนี้ก็จะเปิดออกมาได้เลย เนี่ยตรงนี้เป็นตู้เก็บของทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดแบบ soft close ให้ปกติเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ เป็นหินอ่อนข้างหลังนะคะ ตรงนี้มุกเลือกใช้เป็นสีครีมนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็น ตู้ชั้นวางของตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกดเข้าไปแล้วถึงจะเปิดออกมาเหมือนกันเนาะทุกคน ซึ่งตรงจุดนี้มุกบอกว่าอยากให้เขาอะใส่พวกชั้นวางของเยอะๆนะ เพราะว่าแรกๆเราอยู่ของไม่เยอะหรอก แต่อยู่ไปนานๆเนี่ย 10-20 ปียังไงของก็เยอะนะคะ ถ้าเรามีช่องเก็บของเยอะๆอะทำให้บ้านดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ ตรงนี้มุกวางทีวี อันนี้เลือกเป็นของ Samsung นะคะ มุกวางเป็นทีวีขนาด 75 นิ้วนะคะ ซึ่งกำลังพอดี จริงๆ 80 นิ้ว 85 นิ้วเนี่ยก็วางได้นะคะ แต่ว่าเลือกเป็น 75 นิ้วเพราะว่าเราจะได้วาง soundbar วางอื่นๆได้เนาะ ซึ่งราคาคร่าวๆตรงเนี้ยข้างล่างน่าจะประมาณ 200,000 บาทค่ะทุกคน โดยหินอันนี้นะคะ ราคาที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะ 62,000 เนาะ ตู้ข้างๆเนี่ย ตู้สูง 2 ตู้ข้างๆเนี่ยประมาณ 63,000 นะคะ ตู้วางทีวีอันนี้ประมาณ 25,000 ค่ะทุกคน ตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็จะมีอยู่แค่นี้เนาะ ทีวีเราก็ประมาณ 2-3 หมื่นประมาณนี้ แล้วก็มี soundbar ประมาณ 10,000 บาทนะคะ ต่อกันที่ตรงส่วน โซฟากับโต๊ะเตี้ยนะคะ โต๊ะตัวนี้มุกก็ซื้อที่ SB เหมือนกันก็คือทั้งบ้านเนี่ย SB จริงๆนะคะทุกคน อันนี้ประมาณ 9,900 บาท อันนี้จำได้สีดำ ตัวเนี้ยราคาถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็สวยเข้ากับบ้านเพราะว่าเป็นสีดำพอดี ส่วนโซฟาตัวนี้เราเลือกเป็นแบบตัว L นะคะ แล้วก็มีพนักพิง เพราะว่าเราน่าจะใช้ชีวิตอยู่ตรงโซฟาตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเลือกเป็นตัว L ให้สามารถนอนได้นั่งได้หลายคนนะคะ แล้วก็มีความนิ่มเป็นหนังแท้นะคะ อันนี้น่าจะประมาณ 5-6 หมื่นบาทนะคะ พอดีมุกจำราคาที่แน่นอนไม่ได้ โอเค เราไปต่อกันที่ โซนกินข้าวเตรียมอาหารต่างๆ แล้วก็โซนห้องครัวนะคะ นี่มาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ชอบมากจริงอันนี้ไม่ได้เป็นหินนะคะ แต่ว่าเนี่ยเรามาดูใกล้ๆตรงเนี้ย texture จะเหมือนหินมากเลยนะคะ เขาทำเป็นลายขึ้นมาเนาะ แล้วก็เคลือบ ถือว่าชอบนะคะ ชอบกว่าหิน แล้วก็ราคา ต่างกันค่อนข้างเยอะเลย เพราะหินส่วนใหญ่ก็จะแพงนะ แล้วก็ตรงส่วนของเก้าอี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ไม่แน่ใจว่าเรียกผ้าอะไรเนาะ กำมะหยี่นะคะ มุกก็ซื้อมา 6 ตัวนะคะ เผื่อมีใครมาบ้านคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆก็สามารถนั่งกินกันได้เลย ซื้อมาเผื่อเนาะ ตัวนี้เก้าอี้ราคาตกตัวละ 5,300 บาทนะคะ นี่ 6 ตัวเท่าไหร่ก็ คูณกันเข้าไปนะคะ <laughs> ไม่ได้คูณมาเนาะ แล้วก็มาส่วนตรงผนังตรงที่โต๊ะกินข้าวนะคะ ตรงนี้จะติดจริงๆอ่ะจะติดทีวีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ติดเนาะ เพราะว่าก็ดูทีวีตรงโซนนั่งเล่นเดี๋ยวไว้ถ้าเพื่อนมาผู้ใหญ่มาอนาคตอะเราก็จะมาติดทีวีตรงนี้เนาะ ราคาหินตรงนี้นะคะ ประมาณ 45,000 เนาะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีทองเลย ที่มุกจะมาแนะนำหรือว่าเตือนหรือแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆก็คือถ้าเราจะใช้ SB Built-in จะใช้เป็นหินของเจ้าอื่นๆก็ได้นะมุกไม่แน่ใจว่าเจ้าอื่นเป็นยังไง พยายามให้ซื้อถ้าใช้ข้างนอกพยายามซื้อหินเป็นแผ่นเดียวกันแล้วค่อยมาตัดแล้วก็มาติดดีกว่าเนาะลายจะได้ต่อกัน แต่อย่างเช่นของมุกอะใช้ SB Built-in เขาไม่ได้มีให้เลือกนะว่าเราขอหินแผ่นเดียวกันหรือเรา request ให้หินต่อกันเนี่ยไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะไม่ใช่หินอ่อนแท้ๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนาะซึ่งลาย pattern อะมันจะ pattern เดียวเลยนะคะ แล้วเขาก็มาต่อกัน ถ้าใครจะใช้มุกแนะนำว่าให้เลือกลายที่สีไม่ตัดกันมากนะคะ อย่างเช่นสีครีมข้างหน้าตรงโซนทีวีหรือว่าเดี๋ยวตรงโซน master bedroom เนี่ยเดี๋ยวมุกจะโชว์ให้ดูว่าใช้เป็นลายหินเหมือนกันนะคะ ซึ่งสีไม่ได้ตัดกันมากพอมัน ไม่ได้ต่อกันแบบเป๊ะมันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ แต่พอจุดเนี้ยเป็นสีดำตัดกับสีขาวจะชัดมากเลยนะคะ ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาแต่โซนข้างล่างเนี่ยทุกคนจะเห็นไหมคะว่าตัดมาเนี่ยพอดำปุ๊บมันก็มาตัดเป็นสีขาวอย่างนี้เลย ซึ่งจริงๆ pattern ตรงเนี้ยมันก็คือมาจากตรงนี้นะคะ โดยทางช่างหรือทาง SB เขาจะ ไม่สามารถวิเอาลายตัดลายแถวนี้มาต่อกันได้เลยนะ เพราะว่าเขาก็คงพยายามตัดส่วนที่เขาเอาไปใช้ต่อเรื่อยๆได้มากที่สุดนะคะ อันนี้เราก็พยายามให้เขาแก้แล้วเขาก็บอกว่าไม่สามารถทำได้นะคะ เราก็เลยต้องโอเคแบบนี้ไปเนาะบางอนาคตอาจจะหาซื้อตู้มาปิดก็ได้นะ ตรงนี้ก็ถือว่าสวยแล้ว เราก็มองข้ามมันไปเนาะ ตรงนี้ที่ภูมิใจมากนะคะ เป็นส่วนโต๊ะกลาง island นะคะ ชอบมาก นอนได้เลย <laughs> อันนี้ ตัวนี้เนี่ยราคาประมาณน่าจะ 60,000 นะทุกคนจำราคาคร่าวๆไม่ได้แต่ว่าหนีไม่เกินจากนี้มากแน่นอน ซึ่งข้างบนตัวนี้จะเป็นหินเลย มีความคงทนแข็งแรงกว่าพวกที่เขาทำลายขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหินแท้ๆสีเทา ข้างๆเนี่ยมุกจะเลือกเป็น High Gloss นะคะ แล้วก็จะตัดกับขอบข้างล่างอะสีทองนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมุกจะซื้อพวกเก้าอี้ stool bar นะคะ ที่สามารถนั่งกินข้าวตอนเช้าได้เลยเนาะ ฝั่งนี้ มุกก็จะให้เขา built-in เป็นตู้เก็บของมานะคะ นี่ก็เปิดได้เลย มีของน้องแมวอยู่ด้วยเนาะ อันนี้ใช้ได้ทั้ง 3 ตู้เลย เก็บของได้นะคะ เพราะว่าที่เก็บของเราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ เลยให้เขา built-in เป็นตู้เก็บของเข้ามาเพิ่มนะคะ นี่แล้วก็มาส่วนของโซนห้องครัว ห้องครัวสิ่งที่มุก built-in มาเนี่ยจะมีแค่จุดเดียวเลยนะคะ คือเป็นตู้อันนี้นะคะทุกคน ซึ่งตอนแรกที่ตัดสินใจทำเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าห้องครัวไม่มีตู้เก็บของเลยที่โครงการให้มาน้อยมากมีแค่ตู้เดียวนะคะ เราก็เลยตัดสินใจทำตู้อันนี้เพิ่ม แต่ไปไปมามาหลังจากนั้นที่เราสั่งทำอ่ะเราก็รู้สึกว่าตู้อันนี้มันสูงเกินไปใครจะเก็บถึง แต่เราพอไปขอยกเลิกเขาแล้วนะเขาบอกว่าไม่สามารถทำได้นะคะเนี่ยเป็นตู้คงไว้เก็บพวกของที่ไม่ได้ใช้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เก็บเนาะแล้วก็จะมาพูดถึงตู้เย็นอันนี้ซัมซุงเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ราคาประมาณ 40,000 กว่าบาทเนาะ ก็จะมีพวกทำน้ำแข็ง ตอนแรกเหมือนนึกว่าจะไม่ได้ใช้ใช่ไหมพวกทำน้ำแข็งอะซื้อมาก็ได้ใช้ทุกวันเลยเนาะ นี่ก็จะเป็น ตู้เปิด2ฝั่งนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไว้จะมาพูดถึงคลิปพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ฟังอีกรอบเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องนอนกันดีกว่าเนาะ อีกจุดหนึ่งไปกันเลย เข้ามาสู่ห้อง Master Bedroom กันแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าห้องเนี้ยใช้งบเยอะที่สุดในบ้านเลยนะทุกคน เพราะว่าเจ้านี่เลยค่ะ สิ่งที่มุกชอบมากก็คือเป็นผนังลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งมุกจะเลือกเป็นสีเทาตัดกับสีทองแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งมุกให้เขาทำเป็น2ชั้น ซ่อนไฟเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมุกเปิดให้ดูเนาะ รู้สึกว่าการเพิ่มไฟตรงนี้ทำให้เพิ่มมิติให้กับห้องมากขึ้นเนาะ เผื่อเวลาเรานอนเราไม่ต้องมีไฟหัวเตียงก็ได้ ปิดไฟทั่วห้องแล้วก็เปิดแค่เนี้ยได้เลยนะคะ ชอบมาก อันนี้ก็ถือว่าราคาแรงอยู่นะ อันนี้น่าจะราคาประมาณแสนกว่าบาทเลยนะ แค่หินตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงโต๊ะหัวเตียงที่เคยบอกไปว่าราคาค่อนข้างสูงอยู่เนี่ย2ตู้เนี้ยลดแล้วเหลือประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าสวยเตียงอันนี้ข้างรอบหัวเตียงเนี่ยน่าจะประมาณ 35,000 ถึง 40,000 เนาะ รอบๆเขาจะมีให้เลือกเลยว่าจะเป็นหนังแท้หนังเทียมสีอะไรมีให้เลือก customize ได้หมดเลยนะคะ ของมุกก็เลือกเป็นสีนี้มาเป็นสีเหมือนสีทองทองก็ถือว่าเข้ากับธีมห้องนะคะ แล้วก็จะมีตู้ปลายเตียงราคาประมาณ 35,000 บาทนะคะ ตรงนี้ที่เราเคยเปิด EP แรกนะคะ จะเป็นห้องโล่งๆเลยใช่ไหม ตรงนี้เราก็ต้องมีการก่อผนังขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อที่ข้างหน้าเราวางเป็นชั้นวางทีวี และข้างหลังเราวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลยดีกว่า ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งของมุกเอง ซึ่งจริงๆมุกก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าหรอก แต่ว่าคิดว่าเราก็ควรมีไว้เนาะ เพราะว่าอนาคตเราก็ต้องได้ใช้แหละ ตรงนี้นะคะก็จะสามารถเปิดไฟได้เผื่อเราแต่งหน้าตรงนี้ แล้วก็จะมีตู้ต่างๆ อันนี้สองข้างเนี่ยจะเป็นตู้ชั้นวางของนะคะทุกคน นี้จะมุกจำเป็นกระจกนะคะ เพื่อที่เวลาแต่งตัวเนี่ยเราจะได้มี1บานเอาไว้ส่องความเรียบร้อยนะคะ ว่าวันนี้แต่งตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เปิดแล้วจะมีไฟให้อัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนของตู้นี้ ก็จะเป็นตู้ เหมือนเอาไว้โชว์นะก็เลยเลือกเป็นกระจกใสนะคะ เผื่อว่ากระเป๋านาฬิกาต่างๆ สิ่งที่เราชื่นชอบนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถเปิดไฟได้เหมือนกันเนาะ นี่เปิดไฟแบบนี้เลย เอาไว้โชว์ต่างๆ ชอบมาก รู้สึกว่า มันทำให้ห้องดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นที่เก็บของต่างๆ ที่บอกเลยว่ามุกเนี่ยไม่ถึงแน่นอนนะคะ ก็ต้องมี เก้าอี้ปีนขึ้นไป แต่ก็ยังไม่รู้จะเก็บอะไรนะคะ ส่วนตรงนี้ จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเลยเนี่ย ตั้งแต่ยาวสุดนี่ไปถึงสุดนู่นนะคะ ก็ built-in ตรงนี้มา ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมุก built-in มาประมาณแสนกว่าบาทนะคะ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบที่เปิดมาแล้วก็มีไฟติดข้างในเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อบางทีเราแต่งตัวตอนเช้ามืดดึกๆ หรือว่าห้องไม่ได้สว่างมากเราจะได้เห็นสีเสื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นถือว่าอันนี้ชอบนะคะ แล้วก็พวกตู้ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบ soft close ข้างในหมดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเพิ่มราคาขึ้นมาอีกนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่มุกใช้เนี่ยของ SB Built-in เนี่ย3จุดเนี่ยจุดโซนนั่งเล่น จุดโซนกินข้าว แล้วก็จุดห้อง Master Bedroom เนี่ย3จุดเนี่ยมุก built-in ไปประมาณ 800,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้เป็นราคาที่ส่วนลดแล้วเนาะ มาพูดถึงนะคะว่าทำไมมุกถึงเลือก SB Built-in นะคะ เพราะว่า 1 เลยเนี่ย SB Built-in ถือว่าใช้ระยะเวลาค่อนข้างเร็วนะคะ ประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่งมุกเคยลองถามเจ้าข้างนอกเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนเลยนะคะ ยังไม่รวมกับแก้งานต่างๆ ก็ตีไปเลยว่าอาจจะ 4-5 เดือนหรือครึ่งปีเลยเนาะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแล้ว มุกก็เลยเลือกใช้นะคะ เพราะว่าอยากเข้ามาอยู่เร็วปลายปีเนาะ ช่วงเวลานี้ก็อยากเข้ามาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ข้อที่ 2 เลยมุกรู้สึกว่าเราสามารถไปเห็นไปจับต้องกับพวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่างๆได้เลยเนาะ อย่างเช่นพวกโซฟาเตียงหรือว่าพวกวัสดุต่างๆ เขามีให้เห็นเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะ match อันไหนด้วยกันเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปใช้ข้างนอกเนี่ยเราไม่สามารถเห็นของจริงได้เลย จะเห็นแค่รูปอย่างเดียวค่ะ แต่ว่ามุกก็จะมีมาพูดถึงแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะที่มุกเจอกับการเลือกใช้ SB Built-in นะคะ 1 เลยคือเกี่ยวกับเรื่องพวกลายหินต่างๆเลย ถ้าใครจะใช้มุกก็แนะนำว่าค่อนข้างต้องทำใจนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าที่เป็นหินแผ่นใหญ่ๆมาตัด เขาเป็นทำลายขึ้นมาเป็น pattern เดียว มันอาจจะมีการไม่ต่อกันบ้าง ซึ่งมุกก็แนะนำแล้วว่าควรเลือกใช้ลายที่สีไม่ตัดกันมาก เวลาวางแผ่นที่ไม่ตรงกันเนี่ยสามารถมองแล้วสวยงาม ไม่เป็นแบบที่มุกให้ดูข้างล่างเนาะ แล้วก็2เนี่ย เรื่อง interior ที่มุกได้มานะคะ ซึ่งจริงๆเขาจะมีหลายคนเนาะ interior ที่มุกได้มาเนี่ยเหมือนเขาอาจจะยังมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างเช่นตรงจุดที่ก่อผนังขึ้นมาในห้องเนี่ยช่างมาถึงอ่ะช่างเขาก็ต้องเลื่อนตำแหน่งเองนะคะ เพราะว่า interior วางมาเนี่ยวางตรงกับไฟพอดี ซึ่งเราจะต้องเอาไฟตรงนั้นออกนะคะ ซึ่งห้องจะมืดแล้วต้องมาเดินไฟใหม่ ช่างเนี่ยเขายังถือว่าดีนะคะ ที่เขามาเลื่อนตำแหน่งให้ แล้วก็ในส่วนของผนังหัวเตียงเนี่ย interior เนี่ยมีการสั่งเข้าโรงงานผลิต แล้วก็บอกว่าลืมนะคะ คือลืมเติมพวก strip เส้นทองเนี่ยลืมจุดนั้นแล้วสั่งผลิตไปแล้ว แล้วมุกเนี่ยถามไปว่าสามารถแก้ไขให้ได้ไหม เพราะว่ารูปที่มุกสั่งไปกับที่ เขามาติดหน้างานเนี่ยมันไม่ตรงกัน interior บอกว่าไม่สามารถแก้ได้เพราะว่าเขาลืมแล้วก็สั่งไปแล้วมุกก็เอ๊ะงงอย่างนี้ได้เหรอเป็นความผิดของเขาเองนะเขาควรจะแก้ให้สุดท้ายแล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็ยังไม่เหมือนแบบที่สั่งไปตอนแรกนะคะแต่ว่าช่างมาแก้ไขให้แล้วเรียบร้อยซึ่งตรงเนี้ยมุกถือว่าโอเคแล้วถึงจะไม่เหมือนแบบตอนแรกแต่ว่า center สวยแล้วใครไม่ได้เห็นตอนแรกเนี่ยก็จะไม่รู้นะคะก็ถือว่าโอเคแล้วพวกวัสดุต่างๆ High Gloss เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาของทาง SB มากเลยนะคะพวกสีดำต่างๆหน้าบานเนี่ยมันจะเป็นรอยถลอกเป็นบุ๋มๆต่างๆซึ่งมุกเปลี่ยนมาหลายบานแล้วนะคะเขาเอามาเผื่อด้วยนะ spare มาให้ก็เป็นทุกบานเลยเราเลยต้องเลือกอันที่มันมีตำหนิน้อยที่สุดนะคะก็ถือว่ารู้สึกว่าไม่ดีนะเพราะว่าเราก็จ่ายเงินไป 7-8 แสนแต่ว่าเราต้องเลือกชิ้นที่มันมีตำหนิน้อยที่สุดถือว่าเป็นข้อเสียนะคะอีกอย่างหนึ่งที่มุกไปซื้อของเนี่ยตอนมุกจ่ายเงินเนี่ย 7-8 แสนเนี่ยมุกก็ซื้อของไปแล้วรอบนึงแล้วกะว่าโอเคเราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วเราค่อยมาซื้อพวกเก้าอี้ต่างๆเพิ่มนะคะมุกก็ถามเซลล์แล้วว่าเรามาซื้อครั้งต่อไปเราจะได้ส่วนลดไหมซึ่งเซลล์บอกว่าได้นะคะแจ้งเขาได้เลยมุกเนี่ยจ่ายเงินก้อนยอดเนี้ยไปช่วงปลายเดือนแบบวันที่29เลยมุกจำได้มันจะปลายเดือนอยู่แล้ว ถัดมาอีกสักอาทิตย์หนึ่งมุกไปเลือกซื้อเก้าอี้เลือกซื้อโต๊ะข้างล่างใหม่นะคะ มุกก็บอกว่าโอเคเนี่ยเราเคยคุยกันแล้วว่าเนี่ยกลับมาซื้ออีกครั้งอาจจะได้ส่วนลดเซลล์บอกว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าข้ามเดือน มุกก็อ้าวงงตอนแรกบอกไม่ได้พอไปซื้อใหม่บอกไม่ได้เพราะว่าข้ามเดือนเราไม่ยอมบอกเรานะคะระยะเวลามันห่างกันแค่เนี่ยข้ามเดือนมา 1-2 วันมันก็เดือนใหม่แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลยไม่อยากกลับไปซื้อกับ SB Built-in อีกแล้วนะคะก็เลยมาแชร์ประสบการณ์การประกอบต่างๆเนี่ยถือว่ามุกว่าค่อนข้างโอเคนะซึ่งมุกเป็นบ้านหลังแรกไม่เคยได้เทียบกับบ้านหลังอื่นๆสำหรับมุกถือว่าพอใจแล้วช่างที่มุกได้เนี่ยดีทุกคนเลยนะคะมุกติดแค่เรื่องปัญหาเซลล์กับเรื่อง interior นะคะที่มุกได้รับโอเคค่ะวันนี้มุกก็จะมาแชร์แค่นี้นะคะ หรือว่าใครมีปัญหาข้อสงสัยต่างๆอยากรู้จุดไหนอยากรู้ว่าเป็นอะไรยังไงมุกเปรียบเทียบอะไรกับเจ้าไหนบ้างสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะมุกจะมาตอบให้ทุกคนเลยเท่าที่มุกรู้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องมุกด้วยนะคะเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย